ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ผมขอเตือนไว้ว่าในคลิปนี้นั้นมีคำหยาบมากกว่าหนึ่งคำ <laughs> ซึ่งถ้าคุณจะดูคลิปนี้นะครับ ผมขอเตือนไว้ว่าให้ใส่หูฟังนะครับ เพราะว่าคลิปเนี้ยคำหยาบเยอะมาก คือคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผมอะกลับมาแก้อีกรอบหนึ่งอะคลิปคือแบบตัดรอบแรกคือโดนกด YouTube ว่า อ่า อืม
แบบ
ได้เหรอได้
คือโดนกด YouTube ว่ามีความรุนแรงนะครับก็คือผมจะกลับมาแก้นะครับแล้วนี่คือเทคที่
สวัสดีครับทุกคนเราวันนี้เราจะมา สังเกตโรงเรียนว่า เย่เย่เย่
สองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะไม่ติด
เราจะไปตึกห้ากันก่อนเลยนะครับ
แดงนะครับ ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
เฮ้ย
ย้ำนะครับมีคำหยาบเยอะนะครับ
เราจะไปเออ เออสังเกตการณ์ทางโรงเรียนเราก่อนนะครับ คุณลองหันไปด้านซ้ายมือคุณนะครับ คุณจะเห็นเออเรียกว่าเฮียอะไรวะ
ของไปชุม
หอประชุมนะครับของโรงเรียนเราซึ่งยิ่งใหญ่ทำแอฟริกาโว้โว้มากอันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่ทางโรงเรียนเรา
วายวายด้วยวายด้วย
ที่ทางโรงเรียนเรานั้นมีการสืบ
Hello.
เสียงเปียงเฮ้ยมาต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นทางศาลเจ้าของทางโรงเรียนเรานะครับ
เราปภแม่งมองไม่หยุดเลย
ซึ่งศาลเจ้าที่มีความสวยสดงดงามตามสไตล์ตามสไตล์โรงเรียนเรา
นี่คือสนามเปตอง เฮ้ยปิ้นมึงรีวิวดิสนามเปตองอ่ะ
เฮ้ยว่าเล่ฟรีไหวเปลี่ยน
เราจะมาสังเกตการณ์กันต่อเลย เย้
พี่จะรู้อ่ะ
เฮ้ย มานี่ดิ มานี่ดิสัตว์ อย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกูมาดิเหี้ยเฮ้ยอย่างนี้มันภาพไม่สวยนะครับ
ไปดิรอเฮียไปดิ
เดินไปก่อนเลยกูอายเขา
อ่ะอ่ะ มึงด่าไอ้เหี้ยอะไรอะไม่ไม่มีใครเดินตามกูกูอายนะครับเนี่ย
มึงเป็นผู้นำที่ดีไง
นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสนามเปตองโรงเรียนเรานะครับ
โอ้ยเหี้ยเหยียบสนามเยอะแยะว่ะ
สนามเปตองไม่ต้องคนเล่นได้ไงอ่ะ สนามเปตองเราก็จะมีสองสนาม
เชียเด็กเล่นบอลไอ้เหี้ย
ไม่เคยเห็นสนามเปตองของไอ้สัตว์
ก็ต้องรีวิวให้คนไหม
เรียนทำไมเนี่ยซาเวียได้ไงน่ะนี่นี่ซาเวีย
อย่างสมมติเด็กเด็กมหนึ่งกำลังจะมาเรียนใหม่
อันนี้ก็จะเป็นถังขยะที่มีความหลากสีนะครับ ก็ทิ้งแบบแยกถังขยะนะครับ
ขยะยังรีวิว
แต่แม่งไม่เคยแยกหรอกครับ
ถังขยะยังรีวิว
เอ้ยรีบเดินไปที่สัตว์เกะกะแทนก็ไปทางด้านซ้ายมืออีกแล้วนะครับ
อ๋อนิวมึงถือไอ้เฮียปินดิ
อันนี้ก็จะ เฮ้ย
เชี่ย
ว่าอะไรเขาบอกว่าอะไร ห้ามเล่นกิจกรรมกีฬาในวันสอบนะครับ
ไอ้ยมึง เฮ้ยไป
ห้องปกครองนะครับลายนี้น่าจะจบที่ห้องปกครองนะครับ โดนฟาดดักเปียเปียเปีย
เฮ้ย ไปไปรีวิวต้นซากุระก่อน
ไปครับไป
อันนี้ก็เป็นทางฝั่งตึกห้าของเรานะครับ ที่เราให้คุณดูปันไปเมื่อกี้นะครับ
เรียนศิลปะนะครับไปเรียนศิลปะกับดนตรีนะครับ
เอ๊ะ ใช่นะครับ เราจะมีเรียนดนตรีไทยกับศิลปะ อันนั้นก็จะเป็นเอ่อแผนงานโปสเตอร์ที่มีคนวาดไว้นะครับ
ไม่ต้องเลยตัดพูดไกลๆพี่
อันนี้เป็นทางโล่งนะครับก็จะเป็นทางเดินโล่ง
พี่ครับพี่ครับ กัดบอกเป็นเด็กมาใหม่
นี่ก็เป็นดอกไม้ที่หายากที่สุด
ทุกคน
เอาดิเดี๋ยวเนี่ยดับเราก็จะมาสนามฟุตซอลต่อเลยนะครับ สนามฟุตซอลของเรียนนี้นะครับแข่งซึ่งห้ามเล่นบอลนะครับ
ทำเล่นบอลเฉย
ไปสอบครับ เขาไม่ได้เล่นบอลเขาเล่นฟุตซอลไงอันที่จริงแล้วเฮ้ยรีบเดินไปดิ
ห้ามเล่นกีฬา
อย่าดังครับเดี๋ยวเขาวงแตก
อันนี้ก็เป็นทางสนาม
ฟุตฟุตซอล
ก็จะมีคนเล่นกีฬานะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไป
ฟุตซอลไม่ใช่การ
เป็นเรื่องปกติครับ
ห้องปกครอง
ฟุตซอลนี่ไม่ใช่กีฬาเหรอครับ
เราก็จะไปหน้าตึกหกนะครับ ก่อนไปถึงตึกหก
หกพ่อมึงอะ
เอ้ย เราจะมาตึกแปดกันนะครับ ซึ่งพวกแม่งกันหนีกันไปหมดแล้วนะครับหนีหมดเออ
ตึกแม่งดิ
บอกอยู่ว่าหนีไปเลยไอ้ควาย อันนี้ก็เป็นสนามเทนนิสของโรงเรียนเรานะครับ
ไอ้เชี่ยมึงไม่ถ่าย
ซึ่งมีความใหญ่ใหญ่ skibidi มาก
มึงไม่รู้ มึงไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ยนิว
ๆ อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามของสนาม เออเป็นสนามบาสนะครับ เย้อันนี้ก็เป็นสนามบอลของเรียนเรานะครับ
แล้วก็เจอตัวเหี้ยอยู่หน้าเราแล้ว
แล้วก็มีตึก gifted นะครับ หรือว่า ED วะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตึกแปดนะครับ ซึ่งคุณเห็นเออกรอบตรงนี้ไหมครับ ที่นกยืมอยู่อะครับ คุณรู้จักลูกลูกสายไหมครับ
ขอโทษทีนะครับ ห้องสมุดตึกแปดผมเป็นคนทำ ผมลูกผอ
ความจริงแล้วผมเป็นลูกเฮียรานนะครับ ผมแบบยิ่งใหญ่ใหญ่ย่งงอันนี้เราจะมาดูน้ำบาดาลของวัดสิงห์นะครับ
ก็ ต้องผ่านตะข่ายครับ
น้ำมันดิบ
น้ำมันเทพยดังบาดาล
เฮ้ยถอยถอยถอยครับนักเรียน อันนี้
กินหน่อยครับเพื่อนกิน
อันอันนี้ก็จะเป็นน้ำบาดาลของทางโรงเรียนเรานะครับ เฮ้ยเหี้ยก็มีความใส่
ไอ้เหี้ยน้ำเน่าไอ้สัตว์
เอาน้ำล้างมือ มานะครับ เราล้างมือจากน้ำเน่าที่คิดว่าเป็นน้ำบาดาลเสร็จแล้วนะครับน้ำขวดเลยสัส
เฮ้ยต้นซากุระต้นซากุระไปรีวิวต้นซากุระดิครับ
ต่อไปเราจะไปดูต้นซากุระของวัดสิงห์นะครับ ซึ่งสั่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะครับ
เย้อเมริกามีซากุระด้วยเหรอ
ไม่มีหรอกกูพูดอย่างนั้น
แล้วนี่ก็คือต้นอะไรครับน้องปินอันนี้คือต้นอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นต้นตุ้ยต้นซากุระของวัดสิงห์นะครับ
ไอ้ยฟินฟินแอดหน่อยถ่ายให้ฟิน
อันนี้ก็จะเป็นต้นซากุระของวัดสิงห์นะครับ เป็นไงครับ
เฮ้ย
ตอนเช้า ตอนเช้ามืด
โย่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 อ่า
ปีนต้นไม้ไม่ใช่กีฬานะครับ
ไปเถอะไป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 กี่นาย
จากวันเดียวเขาจะทำอะไรอย่างหนึ่งครับ
กี่นาย
กูวิ่งทิ้งไปเลยเว้ย
ชัดคำอื่นไม่ชัดชัด
เฮ้ยหลบดังกว่าหลบ
เฮ้ยดูดูเด็กดังกว่านะครับไอพี่กรณ์ครับ
หลบปั๊บหลบหลบหลบสัตว์
เอาเลยพิธีกร
ไอพีติ
พูดว่าอะไรครับพูดว่าอะไรครับ
ไอพี่นั่น
อี
ไอพีไม่อยู่แล้ว
ไอพี่อยู่ไหนอะ
นู่นเวที
ไอพีไก่มิกไม่อยู่แล้วมันอยู่
นั่นไง
มากูดังกว่ากูดังกว่า
ไอ้ไอ้เต็งไอ้เต็งใหญ่มิกด้วยไอ้เต็งใหญ่มิก
หลบหลบหลบ เราก็จะมาดูเออสนามบาสของโรงเรียนเรากันต่อเลย
ตัวตัวเอ๋อตัวเอ๋อว่าสิง
ตัวเอ๋อสิงโอ้ my god
กูไอชูดบาสพอ
มานี่ดิตากล้องเออเออไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นเออที่ทำของกีฬาสีของโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ของเรานะครับ คุณลองมองไปฝั่งตรงข้ามก็จะมีฝั่งต้นไม้นะครับ กันสารที่เป็นสารของเขตบางขุนเทียนนะครับ
คือเหี้ยอะไรวะ
อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆวัดสิงห์ที่กำลังคุ้มข้างนะครับ เหตุผลที่เด็กๆวัดสิงห์กลุ่มนี้กำลังคุ้มข้างนั่นก็คือ
ไอ้เหี้ยอยากกระเยา
เขาอยากจะ
ไอ้เหี้ยนี่มันเอ๋อ
เว้ย
ตัดเขาอยากจะขึ้นไปข้างบนนั้นเพื่อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออนะครับเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปด่วนเอามาพร้อมยัง มานะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปของจุด checkpoint มัธยมวัดสิงห์ไปแล้วนะครับ เราจะมานี่นะครับสารต่อของฝั่งนี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นมองแทนก็ไปฝั่งนู้นนะครับ อันนั้นก็จะเป็นฝั่งคนบ้านะครับ
ป้า
ต่อนะครับมาต่ออันนี้ก็เป็นลานจอดรถฉุกเฉินของโรงเรียนเรานะครับ
โอป๋าโอป๋า
เดินมาต่อเลย
เฮ้ยตอนจริงอันนี้เบอร์จริงเรื่องมีหนังสติ๊กปะ
หนังกระติง อันนี้ก็เป็นวัดของทางโรงเรียนมัธยม
ปูชนีครับปูชนี
นะครับ ก็จะเป็นปูชนีนะครับ
ปูชนีอีกคน ปูชนี
ก็
ปูชนีอยู่นู่นในควาย
อ้าวเหรอ
อันนี้เรียกง่ายๆเลยสาร อันนี้เป็นพระพุทธรูป จบ
นะครับ เป็นพระพุทธรูปของ
ตอนนี้คืออยากจะบอกมีหิน
อันนี้ก็จะเป็นวัดของ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น
เออ
อ่า
คนบ้านะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเอ่อทางพระพุทธรูปของวัดสิงห์นะครับ ซึ่งคุณมองไปฝั่งนู้นนะครับ คุณก็จะเห็นตึกที่โดนเศรษฐกิจต้มยำกุ้งแดกนะครับ
เย้
มาต่อเลย
นี่นี่ลิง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 
วิว
ลิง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 
อันนี้ก็จะเป็น
เฮ้ย ลิงหัวสิง
อันนี้ก็จะมีความตกลงมาตายนะครับ อันนั้นก็จะเป็นสองเด็กบ้าน
โอ้ขอทาน
เฮ้ย ไอ้ควายโด
อยากได้ตังค์ครับ
อุบาทมาก
เฮ้ย ตอนนี้กูไม่เคยเดินแบบ
ทางออกไงควาย
อันนี้ก็เป็น
เฮ้ยไปรีวิวตู้เต่าบินหน่อยครับ
นี่เป็นตึกกิฟต์ของทางโรงเรียนเรานะครับ
อย่าเข้าไปเลยดีกว่า
ใช่ปะวะ
เพราะเราไม่ใช่
ตึกตึกยิบเด็กรวยครับ
แล้วมึงพูดอยู่ตรงนี้หมดเลย
ย่าอ่านาฬิกาย่าอ่าเว้ย
เราก็จะมาสำรวจตึกกิฟต์กันแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวโดนด่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลงเวทีแล้วก็บอกว่า
พวกติดลิง
เออไปไปไปพูดมากกว่าไอ้เหี้ยสองที่มันไม่ใช่สว่างสว่างอะกูตั้ง ISO เร็วกันไป
เฮ้ยเหี้ยมีตัวเหี้ยอะไรอยู่ไม่รู้
ไหนครับพี่
คืออะไรวะ
อันนี้คือรังมดนะครับ
ตีนี่ตีตีตี
ที่โคตรอุบาทนะครับ กูไม่ใช่รังมดแล้ว
ตีนี่ปิ้น
กูว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่รังมดละ
ไปดีกว่าเหี้ยไปเถอะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วรังอะไร
อันนี้คือ
เดี๋ยวมาตีให้วะ
อันนี้คือ ไอพีกับไอเต็งที่ติดหีนะครับ
เราต่อไปเราก็จะไปดีไปดูลิงอีกชนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว อันนี้คือจะเหี้ย
ขยันเดินจังเลยอีไขมันเอ้ยไม่ใช่แม่ที่มึงไอ้สัตว์
ไม่ใช่เหมียว
ไม่ได้ไม่เอาแม่นี่ซูมเป็นไหมสัตว์
ซูมสี่เอง
มาครับมาครับ
วิ่งมาแบบนี้แปลกๆนะครับเนี่ยต่อมมันลูก เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเอาก่อนละละเอ้ยนี่ก่อนเฮ้ยหันหน้ามารีวิวก่อนหันหน้ามารีวิวกัน
อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
เว
เวทีของโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ของเรานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเฮ้ยทางเราจะมาแอบดูคนติดของฝั่งลิงกลางกู
นี่คือพวกติดหีนะครับ
อันนี้คือพวกติดหีของลิง
อะไปตายไปตายไปตาย
อันนี้คือพวกติดหีของโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะครับ ก็จะเป็นพวกเด็กเออ
เกือบโก้ยเหี้ย
หน้าตาก็ไม่ต่างจากข้อศอกหมาแล้วครับ ไม่มีใครเอาด้วยหน้า
ไปแล้วไปแล้วครับ ไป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 เลยไปตามไปเดินลงน้ำไปเดินลงน้ำ
ปาน เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
อ่ารีวิวตรงนี้ครับเป็นเป็นเป็นสวนหย่อมมันสวนหย่อม
ยำยำ อันอันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมของมัธยมวัดสิงห์นะครับ
อันนี้คือปอดปอดปอดเล็กๆของเด็กวัดสิงห์
ใช่ซึ่งเป็นปอดกูหายใจใกล้ๆกูว่าแทบจะเป็นมะเร็งตายแล้วอะ
เฮ้ยมันอยู่ได้มันอยู่ได้
อยากให้คุณตัดคลิปแบบเอาไปเลยสิบเต็มสิบแบบว้าวว้าว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวหมีควาย
แล้วก็สมมติว่าโฮโฮอันนั้นก็จะเป็นเออ
นี่คือหมีควายนะครับตัวอย่างใหญ่
หมีควายที่แอบตัวอยู่นะครับ เฮ้ย เราไปเรียกหมีควายแล้วทุกคน
เดี๋ยวผมเป็นนายพรานล่าสัตว์
ครับ อันอันนี้เฮ้ยสัตว์ตะกล้อง
เอามึงเชื่อยัง
อันนี้คือกรงทีเล็กของทางมัธยมวัดสิงห์นะครับ
เชื่อยัง
ซึ่งเราจะเก็บกับไฟฟ้าไว้ เอเลี่ยนอ่ะ
โคตรเป็น
มีขาและมีเขานะครับ นั่นคือควาย
เย้เกิดมาชาตินี้ไม่เคยเห็นควายที่เหี้ยขนาดนี้มาก่อน
อ่าเป็นเอ่อที่จอดรถของเรา
อันนี้ก็เป็นตัวเหี้ยครับ
อันนี้ลำแบบว่าไม่ใช่ตัวมึง
ย่ออ่า
เออเหี้ยอะ
เอ้ยเราจะมาดูเออ อันนี้เป็นสนามบอลเล่ปองปังปองปังของทางมัธยมสิงห์นะครับ
เหี้ยอะไรนะครับตีอะไรนะครับ
ที่ยกน้ำหนักเด็กวัดสิงห์ครับผม
ลดไขมันได้กี่แคลครับเนี่ย
ศูนย์แคลครับ ต่อการยกหนึ่งพัน
นี่ครับอ้าวแม่งไม่ถ่ายตอนนี้เรายกอะ
บุยดัก
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโดมึง
ย
แขนหลุดแขนหลุด
ไอปานปะเนี่ย
เฮ้ย
แขนหลุดบ้าบ้าบ้า
ถือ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 
ใครอยากถือมึง
บ้า
เขาเรียกว่าเราที่อ่อนแรงครับ
ขอของหน่อยดิขอ
หลบหลบหลบครับหลบหลบหลบ
เป็นไงบ้างครับที่ยกน้ำหนักวัดสิ่งครับเอ้ยยกน้ำหนัก
แบบแบบอยากเย็ด
หลบครับมา
หนัก
นี่ครับ
มากๆค่ะ
เฮ้ยถ่าย
อันนี้ก็เป็นตึกห้าของทางโรงเรียนเรา
ตึกสี่ควาย
เออ ตึกสี่
เอางั้นเอาความเล่น เอาปิ้นไม่น่ารำคาญเลยนะเนี่ย
ต่อไปรีวิวสวนสวนสวนโรงเรียนนะครับสวนหย่อมหย่อมหย่อมนะครับ
ดอกดอกดอกไม้แล้วดอกไม้
รีวิวดอกไม้เราเนี่ยรีวิวรีวิวสวนเกษตร
รถ
จบเริ่ม
มาเราจะมารีวิวสวนเกษตรกันนะครับ
ดูโรงเรียนแล้วปลูกกระท่อมนะ
โรงเรียนเราก็จะมีการปลูกกัญชากระท่อม
ไอโดเมากระท่อมแน่เลยแม่งสะดุดล้มบ่อย
ผลไม้ต่างๆมากมายเลย
ไอ้สัตว์เหลืออีกตั้งชั่วโมงหนึ่ง
โดเมาท่อมหมอสะดุดล้มบ่อยอ่ะ
เออเชี่ยมึงอ่ะเออ เออว่าคนดูไอ้เหี้ยนิวแม่งเออว่าคนสูบพ่อมอีกเหี้ยอันนี้คือแล้วน้องปิ้น
ย่าเป็นโต
ย่าโต
รดน้ำหรือยัง
อันนี้คืออะไรครับน้องปิ้น
โตแทนเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเยสไอ้ที่ของใครวะ
บัวรดน้ำมา
อันนี้คืออะไรครับคุณโนเบล
ของกูนี่อันนี้ของกู
คุณถามว่าเหี้ยคือเหี้ยอะไร
อันนี้คือต้นพริกครับ
อันนี้คือ
เกษตรของเด็กๆนะครับเด็กของ
เนี่ย ของกู
มัธยม
ของห้องมหนึ่งทับเก้าครับ
ของกู
ควายอันนี้ขึ้นมาจากดินไอ้สัตว์
ไม่ใช่
อันนี้เรามาดูความแตกต่างกันดีกว่า อันนี้ของเด็กมัธยมปลูก และนู่นของพาโลงเขาปลูก
ของ
ขยันมากเลย
เราเราเดินเข้าไปดูได้ปะวะ
อันนี้คือเป็นเป็นเด็กเกษตรนะครับ
เป็น
อีขี้ติด
และนี่คือออดตัวหนึ่งทำอะไรดี
อีกตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะ
นี่เป็นคลิปแรกที่แฟมจะได้ตัดยาวที่สุดของ
ไม่อะเรียกว่าพื้นที่เยอะที่สุดเลยไอ้เหี้ย
ไอแม่งก็จะได้ตัดยาวที่สุด
เอาไม่ไปลงตึกหกเหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ผ่านสากรก่อนผ่านสากรก่อน
ขอสาระแบบแน่น ปักปัก
อันนี้ก็เป็นรถนะครับ
แล้วทำไมต้องดูได้
กำลังเคลื่อนที่มาหาเราด้วยความเร็วสูง
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเด็กเอ๋ยฮะ
ดุด่านไม่เก่งใจใครนี่ก็เป็น
ต่อไปรีวิวคนตัวเหม็น
บัลลังก์ดอน.
ที่บอลลงล้อ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ที่เราจะต้องว่ายน้ำเข้าไป
เฮ้ยเราต้องแอบถ่ายจากระยะไกล
น่ากลัวกว่าฮันนา
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
เราต้องแอบถ่าย
ดูทุกคน
จึ๊บ
กูเป็นนักมนต์คาถาแห่งฮอกวอตส์
ต่อไปเราจะมาดูทางฝั่งของเอ่อ
กูรู้ว่ามันจะเป็น นี่นี่หลัง
ห้อง
เฮ้ย
หลังหลังโรงพยาบาลชอบมีคนมาโดดเรียนกันครับ
พยาบาลโรงเรียน
ชอบมีคนมาโดดเรียนตรงนี้นะครับ
เมื่อเมื่อวานนะครับ เออเมื่อเมื่อวันศุกร์ครับตีปีตรงนี้นะครับ เพื่อนหนีออกจากโรงเรียน
ใช่ครับหนีเสร็จนี่ครับ นั่งรถไฟกลับบ้านได้เลยครับ นั่นแหละครับ
ตีทั้งบ่อยครับ
คุณรู้ไหมครับว่าที่นี่คือเขตห่วงห้ามของทางโรงเรียนเรานะ
ถ้าไม่มีคนเราสามารถนั่งชิวดูได้เฮ้ย
อันนี้ก็
เรามาทดลองเป็นเด็กโดดเรียนกันดีกว่า
ตรงเนี้ยมันมีกระท่อมปู
งดใช้สถานที่บริเวณนี้
เอา
แต่มีคนนั่งโดดเรียนเต็มเลยครับ วันที่มาเรียน
และถ้าสมมติเราอยากโดดครับ
อันนี้
นี่ครับ
ปีนเลยครับ
ไปเถอะไอ้เฮียกูรู้สึกว่าแม่งเข้าเส้นกันละ
เอาละครับ ต่อไปเราจะมาดูทางฝั่งของห้องพยาบาลของทางโรงเรียนเรา
ใครมาวะเปา
ซึ่งพวกเราก็ได้ใช้ห้องพยาบาลกันหลายคนนะครับ
เต็มที่ครับ
ใช่ ใช้แบบคุ้มค่าเทอมมากเลยครับ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะกระดกคนนะครับ ที่ชอบติดแค่มีรอยถลอก 0.1%ครับแทบจะตายนะครับ
รีวิวหกรีวิวหก
ต่อไปเราจะมาดู
นั่น
สามสองหนึ่ง
ที่กักโควิดของโควิด -19 นะครับ
มีตาไหมครับ ตาเอ็ดขาวหรือเอ็ด
โควิด 18 เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นทางตึกหกของแล้วก็จะเป็นแก๊งคนบ้ากัน
รีวิวรีวิวส่วนก้อนหญ้า
ส่วนก้อนยากก็ลากยาวไปถึงตึกตึกสามครับก็ตึก
ดูนะครับผมจะแดกหญ้าเป็นเพื่อนออนิวนะครับ
เชี่ยอะไรมาฟาดเนี่ย จึง
ไปเราไปจี้ปล้นอะอืมอยากลงท้อง
อันนี้คือเด็กที่ไม่ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่
พอไม่มีไอ้เหี้ย
มานี่ครับมานี่
ทางดีๆไม่เดินไม่เดินไอ้เหี้ย
อันนี้ก็เป็นเอ่อผลไม้ชนิดหนึ่งของทางโรงเรียนเรานะครับ ซึ่งสามารถกินได้นะครับ
จริงๆ
อร่อยมาก
อร่อยสำหรับแม่มึงอะ
ลำบากลำบากอยู่แบบตัดต่อ
ช่วงปิดเทอมมึงก็สามารถตัดต่อเยี่ยนี่ได้ยาวๆเลยเนี่ย
ไม่อะวันเดียวเสร็จแล้ว
เอาดิฉลาด
กูมีภารกิจให้ตีทำครับ เข้าไปในถังขยะรับไปเลยร้อยหนึ่ง
เฮ้ยยี่ถังขยะสะอาด
สะอาดสงสัยมึงอยากเข้าไปนั่งไอ้เหี้ย
นี่ก็จะเป็นเด็กโรงเรียนเราที่ไปแล้วกันเต็มที่เลยนะครับ เว้ย
ไปกันไหนกันต่อเนี่ย
เตะฟุตบอลได้
ได้เฮีย
not play ฟุตบอล not ไม่มี area ไม่มี area
แอเรแอเรดี
อันนี้คือดำเนี่ย
เราต้องเปิดมือนี้
ตรงนี้คือที่ที่มูโปเขาปลูกต้นไม้กัน
ก็จะมารีวิวต้นไม้ก่อนไปตึกหนึ่ง
มึงมึงไม่มึงมึงไม่เห็นคนใส่แว่นสีดำเป็นเสื้อสีเหลืองเลยอะ
อันนี้
อะไรนะ
เฮ้ยกินดิ
ทำไม
กินกินกิน
อะไรนะ
ไม่เห็น
มากันต่อเลยนะครับทุกคน ไปสิ เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเรากำลัง warp อยู่ warp กันปัง
ไฟตึกหนึ่งวันนี้เราจะมารีวิวห้องสดใหญ่กัน ซึ่งเราเข้าไปรีวิวไม่ได้ พี่พีด่า พอช่างแม่ง
อันนี้ก็จะเป็นห้องวิชาการของทางโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์คุณลองมองไปฝั่งนี้ ซึ่งเรากำลังเตรียมจัดจัดสอบของทางโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์อยู่ครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันสอบวันแรกของทางโรงเรียนเรานะครับ มาตัดคลิปกันต่อ
ลงสี่แปด
อันนี้ก็จะเป็นทางสูตรวัดสิงห์ของทางโรงเรียนเรานะครับ
ตูวัดสิง
อย่างแน่น สิงโตที่มีความงามสง่าปักปักเต็มไปด้วยเนื้อนะครับ
เฮ้ยมีคนสลบอะมีคนสลบอะ
ใครทำไอ้เปา
ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผม
ตาเพื่อนว่ะ
ไอ้โน่แล้วเมื่อกี้เสียงดังโป๊ะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้
อันนี้ก็เป็นทางฮันนาของฝั่งโรงเรียนเราซึ่งเป็นตำนานที่ยังมีชีวิต
อะไรคือฮันนาครับ
อยู่
อะไรคือฮันนาครับอธิบายครับ
ฮันนาคือปีศาจร้ายที่แฝงอยู่ในร่างมนุษย์ ซึ่งจะมาทุกๆหนึ่งล้านปี มากันต่อเลยครับ เราจะไปสถานที่ที่มีความสำคัญต่อโรงเรียนเรามาก
ว้าว
นั่นก็คือ
ทางเลยเฮีย
ทางเอ่อบ่อบัวนะครับ
บ่บัว
ยังแม่งวันนี้ก่อนดิสัตว์
คนไทย
หนังสือไม่อ่านอ่านสคริปต์ไอ้เหี้ย
แต่แต่ที่มันบอกว่าหกร้อยกูไม่เอา
อันนี้คือที่ไหนครับ
อันนี้ก็เป็นบ่อบัวสิงห์แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่สำคัญต่อโรงเรียนเราเลยนะครับ ซึ่ง
คือแท่งปิกาจูเหรอครับ
พ่อไอ้ปุ๊นะครับแดนแดนแดนตูดตาย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเฮียอะไร
อ่านครับอ่านครับ
ที่เอารบบูชา เออพระรัตนตรัยของทางมัธยมวัดสิงห์นะครับ
ไปรีวิวคนป่าครับ
ยอดมาก
ไปรีวิวแอคเชอร์เดอะอีกรีครับ
เฮ้ยเราไปดูกันว่าเขาทำอะไรกัน
เนี่ยแฟ้มแตกเป้าแฟ้มแตกเป้าแตกเป้า
ไม่ใช่เรื่องพูดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตลก
อันนี้ก็จะเป็นคนป่าที่อยู่มากวานที่อยู่มานานกว่าสองแสนปีนะครับ ตาเขาก็จะดูดำๆหน่อยเพราะเขากำลังจะตายอะ
ดูอะไรวะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยปัณพงษ์ไอ้สัส
ฮะ
ไหนครับไหนครับ
ปัณไหนวะ นี่เอานี่มันปัณพัฒน์
เดี๋ยวว่าอะไรวะ ดูดิดูดิ
เฮ้ย
จะไปขึ้นห้องสอบกันต่อเลย
ขึ้นห้องเฮียเลยเดี๋ยว
เราจะโชว์สแลมดังด้วยการ
เริ่ม
เราจะมาดังดังดิ
ดังไอ้สัตว์ไม่
ตัดต่อภาพบอลให้กู
จึงเหมือนกูถ่ายเหมือนเหมือนกูตัดบนคอมนะ
เฮ้ยจะคิว
อ้าวก้ม
โดนเด็กต่อไอ้เหี้ยอันนี้เป็นใครครับเนี่ย
อันนี้เด็กใหม่ที่ติดหีเมื่อกี้นะครับ
โอเคครับ
คนนี้
แล้วก็ขึ้นหน้าแล้วก็ขึ้นหน้าเหี้ยไอพีแล้วก็มีตาแล้วก็มีคนเข้ามา
ไข่ ไข่ไก่
ขอเสียงแบบ
ยาวนี่ก็ตัดจบแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยนะปัญญาอ่อนจบแค่นี้แหละไม่ต้องตัดแล้ว
เราจะมาตัดจบกันดีๆนะครับ สวัสดีครับ